ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและอาจารย์ที่รักการเรียนของเขา ว่าจะเป็นสายมงคลสายต่อต่อพะเนียดต่อดินหรือต่อกิ่งทุกทุกท่านล่ะครับเมื่อนี้ครับ ทีมงานครับ ฝนตกกับพยานครับนี่ครับบรรยากาศเบิ่งเอาเลือด บริยานเจ้าคณะผ้ามาได้เมื่อเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งครับอันนี้เพชรเล็กดัดครับสวัสดีครับเพชรเล็กดัด
ครับ
อันนี้ท่านเจ้าคณะครับครับสวัสดีครับท่านเจ้าคณะครับ
ครับสวัสดีครับ
ฝนตกกับพยานนั่นวะ
ว้าจะใต้ฟ้าเนาะ
<laughs>
<laughs> ไปใจมันสิหนีได้
เพชรจำปาเพชรจำปามาเอาได้ฝนห้ำคักบักแห้งเลยไหมมาตัว
ว่าย่านดอก
เอา เพชรเล็กดัดมาจากตัวมันน่ะ
มันตัวเดียวครับ
เที่เด็ดนั่นวะ
บ่
เนี่ยเอาบักได้ก็บักข้างขึ้นติ
มาข้างขึ้น
เนี่ยอีกแล้ว <laughs> เจ้าคณะก็มาตัวเดียวเพิ่นว่า แต่ว่าบ่แรงสิเอาที่เด็ดให้เพิ่นอยู่แรงให้พี่แวะไปเอา อยู่ในค่ายมันหลายโพดเล่นบ่ทัน ท่านสสไปทางไหนล่ะ นี่ล่ะผู้กวนหมู่สสเนี่ยล่ะ โทรหาแต่เดือกุน แถวว่านนี่ไป บ่ได้รุ่นหมู่ว่านนี่
ไปไหน
ย้ายนกในเราจัก10เที่ยนี่ล่ะ
ไปใส่ไว้
โคกประแดก
เออ
นกมีแต่ตัวคันม่วนๆสิไปแก้มืออยู่
มีว่าดอก
มีหลายมีแต่ตัวเสียงดีๆแม่นเดี๋ยว
เขากำลังกู้มันตัวนั้น
รอเบิ่งท่านสสไปยามนกกันบ่
บ่เช่าหรอวะ
ว่าที่ไปอันพุ่นเด้ว่าที่ไปวัดกอพุ่นเด้โอ้กันเมื่อวานเนี่ย
อืม
จังไดยังมาพี่
โอ้ย ว่าจะไปพุ่นแล้วโอ้ย ไปโคก เอิ้น
แต่ว่าเพิ่
ปากทางมัน
นพอที่เด็ดแล้วว่าฮู้อยู่เพิ่นว่ามันมีที่เด็ด
น้ำว่าว่าซั่น
นี่แหละเพื่อตะวันฉายใจไว้
เพิ่นว่ามันมีที่เด็ด
ว่าจะไปพุ่นแล้วมัก มันสิขึ้นมาอยู่ ทั้งดอนเบิดแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
ครับแม่นแม่นแม่นนกขึ้นมาดอนหมด
เออถึงว่ามัน
เออ
อันนี้คือกันเนี่ยมานี่คือกัน
ขึ้นมาหาปลามันปลา นี่ล่ะ
เอารอติดตามมึงครับว่าสิเป็นไง
เก้าค่ำเศร้าซื่อๆไง โอ้มันจะบ่ตลอดติกันปานนั้น
กำลังกินเขาครับเพิ่นว่าพอที่เด็ดว่าซั่นเนี่ย
อืม
มักโกมักโม่มักสมโบอยู่มีหมดเพิ่นว่า
เสียโคนับได้แปดเก้าค่ำเด้อมื้อนี้ที่ไปจัด
เจ้าคณะ
อืม
นี่ได้แนวกินมาครับ
กินข้าวแล้วไปจัดเลยบัดนี้
ต้มหูหางข้างดังครับ <laughs> มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวกับแดด ลอยอย่างเดียว
ฝนตกเข้ามาว่าเจีย
มันมีโลกข่อยจะขึ้นมาหาเจ้าอีก
ครับช่วงนี้ครับ ได้เวลาครับ ได้ยินว่า ดาบนงกับเจ้าคณะไปครับได้ยินว่าหมานแล้วว่าท่านดาบนงว่า เดี๋ยวมาเอากางเกงก็มาท่านให้ว่าท่านทศ
ว่าหญ้าหกแข้งบ่ใส่ขายาวบ่ได้เลย
เจ้ เอาหมานแล้วพันนะ
มาถอดขาสั้นที่
เอามาแล้ว
ว่าข้าเจ้าคณะ
เจ้าคณะถือ เนี่ยครับ
ว่าในปอดเดี๋ยวเกงก่อนมันหลุ
เย้ใส่เจ้าคณะมานบ่บัดเนี่ย
ว่า
เว้ย
มันจะเพิ่นช่วยบ่ทันเดี๋ยวลงอยู่
ตีไปคัน
กดว่าเรียบร้อยแล้วครับ นกนั่นเป็นนกฝึกครับ นกไม้ครับ นะครับ เขากันว่าถึงหานาทีครับ นกมันห่าวครับไม่ได้กินเขานี่ครับ ซุ่มเขาปนเขาแกมอยู่ในหน้านี่แหละครับ เอาเดี๋ยวลงมาเบิ้งครับ ครับนี่แหละครับหน้าตาของมัน สั้นมันถือตัวก็ไข่อยู่ครับนกตัวนี้ เป็นตะเลียง แต่มัน คุณไหมครับนั่งอยู่หม่องต้นทำสากกอยู่ข้ามันบ่ได้ยินเสียงปานใด ครับผม
ครับหลังจากที่กินเขาแล้วก็ย้ายเจ้ากองไก่ครับ มาใส่นี่แหละครับพี่คัด ต้นเก่าท่านสารวัตรครับ มีเพิ่นซีเป่าว่ามีสองกุกครับ ที่นี่เลยมาครับ ปรากฏว่าครับ มีเบี้ยเลียดแล้วครับ นี่ครับ เจ้ากองไก่ครับ จัดให้ครับ บ่ผิดหวัง ของแท้แล้วครับเนี่ยดิน คิดว่า นี่ครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ เกี่ยวกองไก่ครับ จัดให้ครับ มาแล้วเมื่อนี่ครับ โอ้สุดยอดครับ นี่ครับ เอา ขออนุญาตปลดนกครับ ครับสรุปแต้มครับเมื่อนี้ครับ นับนงครับ จัดไปหนึ่งแต้มครับเพชรจำปาก็จัดไปหนึ่งแต้มครับ บรรยากาศครับฝนก็กำลังอยู่ตกครับเมื่อนี้ฝนตกครับ ก็เลยต้องกลับครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพองทุกท่านครับ โอกาสหน้าว่ากันไหมครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ